ใครๆเข้าครัวสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำไอศครีมรสหนึ่งค่ะ เป็นตัวที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กๆจะชอบมากๆเลยนะคะ ทั้งที่มันมีรสชาติไม่ได้ไปทางหวานเท่าไหร่เลยค่ะ มันเป็นรสที่เปรี้ยวมาก นั่นก็คือไอศครีมมะนาวนั่นเองค่ะ ก็ไอศครีมสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆเลย แล้วก็เตรียมวัตถุดิบง่ายด้วยนะคะ ก็สำหรับแม่ๆคนไหนที่มีลูกชอบทานเปรี้ยวก็เดี๋ยวมาลองดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไอศครีมมะนาวกันดีกว่าค่ะ ก็วิธีทำสูตรนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการตีครีมก่อนนะคะ เราจะเอาเทคนิคการทำมูสมาใช้นะคะ ก็คือการตีครีมให้ขึ้นฟูค่ะ เพราะว่าสูตรนี้เราจะทำเป็นสูตรที่ไม่ต้องคอยคนระหว่างแช่แข็งนะคะ ดังนั้นเราจะใส่อากาศเข้าไปในขั้นตอนนี้ค่ะ เห็นนะ ก็โอใช้เครื่องตีนะคะ โดยใช้ความแรงประมาณต่ำถึงกลางๆก็ได้ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องตี ใช้ตะกร้อมือตีก็ได้นะคะ จะเมื่อยนิดนึง เดี๋ยวเราจะตีจนกระทั่งมันขึ้นฟู เกือบจะตั้งยอดแข็งค่ะ แต่ยังไม่แข็งดีก็นับว่าใช้ได้ละ เดี๋ยวโอตีให้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่ใช้ได้มันเป็นประมาณไหนนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าเราตีครีมไปเรื่อยๆนะคะส่วนผสมมันจะข้นขึ้นนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ตะกร้อมันตีๆไปอ่ะเราจะเห็นริ้วของครีมคาอยู่เล็กๆนะคะ นั่นก็คือประมาณ ข้นมากลางๆแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็ เวลาเพื่อนๆตีครีมเนี่ยให้เอาครีมที่แช่เย็นๆมานะคะ จะตีขึ้นได้ง่ายกว่านะคะ ก็ส่วนผสมนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมถัดไปกันค่ะ ก็คือส่วนผสมของนมนะคะ มาค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ หลังจากเอาครีมไปแช่เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมนมกันค่ะ โดยใส่นมสดก่อนเลย ปึ๊บ แล้วก็ กลูโคสค่ะ กลูโคสนี่จะช่วยลดจุดเยือกแข็งของส่วนผสมเรานะคะ ทำให้เวลาเอาเข้าช่องแช่แข็งแข็งตัวดีๆอ่ะ มันจะยังไม่แข็งเป๊กเหมือนเวลาเราชงน้ำหวานนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เกลือส่วนผสมนี้ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ เพราะว่ามะนาวมันค่อนข้างเปรี้ยว เราจะเอาเกลือมาตัดเปรี้ยวลงไปหน่อย แล้วก็ ใส่น้ำมะนาวกับผงมะนาวเลย เดี๋ยวเราจะเหลือน้ำมะนาวไว้หน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ เอาไว้ไปตีไข่ มันจะช่วยให้ไข่เนี่ยมันขึ้นฟูได้ง่ายกว่า หรือถ้าเพื่อนๆไม่ทันเหลือก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ซีเรียสมาก แล้วก็ผงมะนาวค่ะ ซื้อได้นะคะ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป อันนี้โอลองทำโดยที่ใส่แต่น้ำมะนาวล้วนๆ มันก็ใช้ได้ แต่ว่าความหอมของมะนาวล้วนๆน่ะ มันจะหอมเปรี้ยวโดดเกินไปอะค่ะ ถ้ามีผงมะนาวด้วยมันจะช่วยให้ละมุนละมุนกว่า แล้วก็ อันนี้ค่ะสีเขียวค่ะ ส่วนใหญ่อะค่ะไอศครีมโออะอย่างที่โอบอก ถ้าเคยฟังคลิปอื่นโอจะไม่ค่อยใช้ใส่สีนะคะ ก็ แต่อย่างไอศครีมอย่างนี้ก่อนที่ร้านโอจะมีซอเบต์มะนาวค่ะ จะเป็นมะนาวที่ไม่มีไขมัน ทีเนี้ยที่ร้านโอจะเป็นสีขาว ลูกค้าก็จะถามเยอะมากเลยค่ะว่าทำไมมะนาวเป็นสีขาวอะไรอย่างนี้ ก็แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูจริงๆอะค่ะ ตัวเวลาเราทำน้ำมะนาวปั่นอย่างเงี้ย มันก็จะสีออกค่อนข้างขาวๆนะคะ เขียวอ่อนๆเลย มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เช่นเดียวกันค่ะกับไอศกรีมมะนาวและซอเบต์มะนาว แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเป็นสีๆก็คือเขาใส่สีกันค่ะ ก็อันนี้โอจะใส่สีให้ นะคะ ก็ เดี๋ยวคนให้เข้ากันค่ะ จะเห็นว่าสีค่อนข้างเขียวเข้มนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีส่วนผสมอื่นอีก มันก็จะ drop ลงไป สีนี้ใส่ประมาณ 1/4 ช้อนชาก็ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเอาส่วนผสมนี้นะคะ พักเก็บไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมไข่กันดีกว่า มาค่ะ มาเตรียมส่วนผสมไข่กันก็โดยใส่ไข่ไก่ค่ะ เราเลือกเป็นไข่ไก่พาสเจอไรส์นะคะ เพราะว่าสูตรนี้เราจะใช้วิธีที่ไม่ได้ต้มฆ่าเชื้อนะคะ ก็เพื่อนๆซื้อตามซุปเปอร์ก็ดูไข่ที่เลี้ยงในฟาร์มปิดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะลองทำสูตรที่ใช้วิธีต้มนะคะ ลองดู สูตรตัว Rocky Road ก็ได้ค่ะ สูตรนั้นเราใช้วิธีต้ม เราก็ไม่ต้องคอยคนในตู้เย็นเหมือนกันนะคะ ก็เราตีไข่โดยตีไข่กับเมื่อกี้โอเหลือน้ำมะนาวไว้ ก็ตีไข่กับน้ำมะนาวเลย แล้วก็ระหว่างตีพอไข่เริ่มฟูเล็กน้อยนะคะ เราค่อยใส่น้ำตาลทรายลงไปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตีให้ดูก่อน เนี่ยค่ะ รู้สึกว่าไข่กระจายตัวดีแล้วก็ฟูเล็กๆ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วเราก็ตีต่อนะคะ ด้วยความแรงกลางๆก็ได้ค่ะ จนกระทั่งมันค่อนข้างฟูเนียน แล้วก็รู้สึกว่าน้ำตาลทรายละลายดี ก็ใช้ได้แหละ เดี๋ยวโอตีจนเป็นอย่างนั้นให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะพอเราสังเกตว่าไข่ไก่สีอ่อนลงแล้วก็เนียนเข้ากันก็ใช้ได้แล้วนะคะก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาเจ้าส่วนผสมอื่นที่เราทำพักเอาไว้ค่ะเอามาตะล่อมใส่ส่วนผสมไข่กันนะคะ ค่ะก็อันนี้ส่วนผสมไข่เราเอานมมาใส่ก่อนนะคะ ก็คนให้มันเข้ากันระดับหนึ่งค่ะ เมื่อกี้น้องที่สตูโวยวายค่ะบอกว่ากลัวสีเขียวไป จะเห็นนะคะว่าสีเขียวมัน drop ลง ถ้ารู้สึกว่ามันเขียวไม่พอใส่เพิ่มก็ได้นะคะ ก็นี้แป๊บหนึ่งก็เข้ากันแล้วค่ะเพราะมันเหลวแล้วก็เอาส่วนผสมครีมมาใส่ได้เลยเดี๋ยวแบ่งใส่ครีมเป็น2ครั้งนะคะเพราะว่ามันข้น จะได้ไม่ต้องตะล่อม แรงมาก ก็วิธีนี้ค่ะจะเป็นวิธีทำไอศครีมโดยไม่ต้องคอยคนนะคะก็ แต่ว่าต้องบอกเลยว่า texture ไอศครีมตอนจบอ่ะมันจะมีความเป็นเกล็ดอยู่เล็กๆนะคะแต่ว่ามันก็ยังตักง่ายอยู่ค่ะเพราะว่ามันมีฟองอากาศที่เราเก็บเอาไว้ระหว่างทำครีมกับทำไข่ ใส่ที่เหลือลงไปหมดเลย การตีครีมอะค่ะตีแข็งตัวเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะมันจะทำให้ เนื้อสัมผัสมันเป็น เหมือนทรายๆเยอะเกินไปค่ะเวลาไอศกรีมแข็งตัวแล้ว เดี๋ยวจะลองให้เข้ากันอีกทีนึงก็ใช้ได้นะคะ สูตรนี้จะค่อนข้างเปรี้ยวระดับหนึ่งนะคะ ก็ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวจัดๆอะเวลาใส่น้ำมะนาวยังไม่ต้องใส่เยอะขนาดที่โอบอกก็ได้นะคะแล้วก็ค่อยชิมดูตอนเสร็จว่าเอ๊ะชอบยังแล้วก็ถ้ารู้สึกว่ายังเปรี้ยวไม่พอเติมหน่อยหนึ่งก็ได้ เนี่ยค่ะพอเราตะล่อมจนรู้สึกว่ามันเข้ากันดีแล้วค่ะก็เดี๋ยวเอาไปใส่ภาชนะกันนะคะ ภาชนะก็เลือกภาชนะที่เอาเข้าช่องแช่แข็งได้นะคะ ก็ แล้วก็มีฝาปิดก็ดีค่ะแต่ถ้าไม่มีฝาปิดก็ใช้พวก แรปพลาสติกแรปอะค่ะแรปเอาก็ได้ แล้วก็ถ้าเทลงไปแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะส่วนผสมมันยังดูไม่ค่อยเข้ากันดีมาคนต่อในภาชนะก็ได้นะคะ ก็เลือกภาชนะที่มันใหญ่ระดับนึง นี่โอ้คนต่ออีกนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ตอนก้นๆเราอาจจะคนไม่ถึงดี ถ้าดูว่าใช้ได้แล้วก็โอเคเลย เดี๋ยวเราเอาส่วนผสมนี้นะคะไปเข้าช่องแช่แข็งกันค่ะประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงหรือข้ามคืนก็ได้ค่ะก็ใช้ได้ละแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ มาค่ะไอศครีมมะนาวของเราเสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาดูกัน เนื้อเป็นยังไง นี่ค่ะจะเห็นว่าเนื้อนะคะเมื่อเอาที่ตักลงไปก็ยังตักได้ง่ายอยู่นะคะ แต่ก็ texture จะออกมา ร่วนกว่าปกตินิดหน่อย แต่ก็ ดูเป็นลูกดีค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะ แต่นี่โอจะเสิร์ฟง่ายๆนะคะโอเป็นคนชอบกินมะนาวจิ้มเกลือมากเลย ก็เสิร์ฟเป็น มะนาวใส่แก้วทาเกลือค่ะ เดี๋ยวอยากตักลูกใหญ่นิดนึง ลูกเดียวเสร็จ ค่ะ เสิร์ฟง่ายๆเลย แล้วก็เรามีมะนาวหั่นชิ้นเล็กๆด้วยค่ะน้องครีเอทีฟเราช่วยคิดมา เป็นเมี่ยงคำค่ะ เสิร์ฟง่ายๆแต่ไม่อยู่ โอเคเอานิดหน่อยก็พอแล้วกันค่ะก็แค่นี้นะคะไอศกรีมมะนาวของเราก็สำหรับอัตราส่วนนะคะสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บาย